There's no place I'd rather be.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปิดแพ็กเกจสุ่มรับอุปกรณ์ เจ็ดจุดห้า ปีนะครับผมใน ไอ ดี เกลือของผมนั่นเองนะครับ ก็อาจจะพวกเสียงเบาๆหน่อยเนาะเพราะว่าผมเปิดตอนที่มันดึกๆแล้วนะครับผมประมาณนั้นแล้วก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดีว่าอยากรีบเปิดรีบลุ้นนะครับว่าจะได้เกียร์อะไรนะครับผมก็แพ็คตัวนี้นะครับเป็นแพ็คห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ ก็มีของเยอะแยะมากมายที่จะรับนะครับผมผมก็ล็อกอินห้าวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลุ้นหีบอุปกรณ์เจ็ดดาวแบบสุ่มนะครับผมก็ที่ผมเติมเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับคือเกียร์เจ็ดดาวผมไม่ค่อยมีนะครับผมเกียร์เจ็ดดาวใน ไอ ดี นี้เนี่ยมีไม่ถึงหกชิ้นนะอันนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับมีแค่ห้าชิ้นเองนะครับผมก็จะมาหาเพิ่มนะอันที่จริงนะครับผมเติมแพ็คนี้เพราะว่ายังไงผมเติมยังไงผมก็คุ้มครับเพราะว่าคือผมถ้าเกิดว่าเปิดได้อ่าเกียร์เจ็ดดาวชิ้นไหนเนี่ยผมก็ใช้ได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นไหนนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายของเลโอนาร์ดไม่ว่าจะเป็นชิ้นไหนผม <laughs> ชิ้นไหนผมก็อ่าใส่ได้หมดครับผมเพราะว่าผมมีตัวที่พร้อมจะใส่แล้วนะครับก็ถ้าเกิดว่าถามผมว่าผมอยากได้เกียร์ชิ้นไหนเป็นพิเศษก็คงจะเป็นเกียร์พวกเซตอ่าเกียร์พวกเซตคริสต์มาสนะครับพวกอ่าอุปกรณ์ป้องกันนะครับผมในช่องผู้ในช่องปีใหม่นะครับอ่าอุปกรณ์ป้องอุปกรณ์ป้องกันเซตปีใหม่นะครับอ่าประมาณนั้นแล้วก็อุปกรณ์อาวุธนะครับผมในเซตโลนาดนะประมาณนั้นเลยนะครับผมเครื่องแต่งกายในคริสต์มาสนะครับเครื่องแต่งกายอ่าในเซตคริสต์มาสนะครับอุปกรณ์ป้องกันในเซตอ่าปีใหม่นะครับอ่าอุปกรณ์อาวุธในเซตเลโอนาร์ดประมาณนั้นครับเท่าที่อยากได้นะถ้าได้มาเนี่ยก็คงจะอ่าติดที่สีตัวนี้ครับผมประมาณนั้นนะโอเคก็กว่าจะสุ่มได้นะโอ้กว่าจะกว่าจะหามาก็ไม่ใช่สิกว่าจะล็อกอินห้าวันได้นะครับก็คือแบบอดใจไม่ไหวนะครับอยากจะเปิดมากโอเคเดี๋ยวขอรับก่อนดีกว่านะครับมาโอเคครับก็รับไปเลยนะคัมภีร์นะครับผมคัมภีร์นี่รู้สึกว่าจะได้ร้อยได้สองร้อยนะครับผมคัมภีร์จะได้ประมาณสองร้อยคัมภีร์เลยนะถือว่าดีมากเลยเดี๋ยวขอรับพวกคัมภีร์ก่อนเนาะแล้วค่อยๆสุ่มพวกเอ่อกล่องอุปกรณ์นะครับโอเค กรอบป้องกันนะครับผม จะได้อะไรปุ๊บหน้ากากอยากได้รองเท้านะอยากได้รองเท้า โอ้โห <laughs> โอ้โหเปิดมาก็เกลืออ่ะรองเท้ามาแล้วครับชิ้นหนึ่งนะอ่ะถือว่าดีอยู่หรอกนะครับผม <laughs> อันนี้คือแบบผมไม่ได้เปิดแพ็คเกียร์เนี่ยมานานมากเลยนะคือผมแบบเพิ่งซื้อในไอดีนี้เลยนะครับผมผมไม่ได้ซื้อแพ็กเกจเกียร์มานานมากนะครับ เกียร์อาวุธได้แค่ชิ้นเดียวเองโอเค โอเคส่วน พี พี ก็เครื่องแต่งกายนะครับเครื่องแต่งกายกี่ชิ้นห้าชิ้น โอเคกระเป๋าได้ไหมกระเป๋าไม่มีเลย <laughs> โอ้โหแค่เปิดเกียร์ธรรมดาก็เกลือแล้วนะครับคุณผู้ชม เจ็ดครั้งนะครับผมเอ้ยไม่ใช่สิ login ห้าครั้งเจ็ดดาวแบบสุ่มขอทำใจก่อนนะก็มี ruby อยู่ห้าสิบ ruby แล้วนะครับตัวกาชาเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยใบนะก็ รอสุ่มแสงมืดเก่าครับผมถ้าเกิดว่ามันมาเนี่ย ก็จะสุ่มนะครับสุ่มแน่นอน ไม่มีคำว่าพลาดสำหรับโคจินะครับอ่ะขอรับ ruby ในนี้ก่อนด้วยแล้วกันโอเคครับ ก็อยากได้มาก คือถ้าเกิดว่าได้พวกอ่าช่องอุปกรณ์หรือว่าช่องอาวุธมันจะเป็นอะไรที่ดีสำหรับผมมากครับเพราะว่าผมไม่มีช่องใส่เอาง่ายๆคือถ้ามีแบบถ้าผมได้อุปกรณ์ป้องกันอุปกรณ์อาวุธเนี่ย สำหรับผมผมมองมันคุ้มเลยครับผมมองว่ามันคุ้มแหละง่ายๆเลยนะครับผม โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับ <laughs> ลีลามานานแล้วนะครับผม มา ผมไม่ค่อยผมไม่เคยเปิดไม่ได้ไม่ค่อยได้เปิดแพ็คเกียร์แบบนี้มากี่เดือนแล้ววะเนี่ยนะครับผม ก็ไอดีเกลือของผมนะครับ ไอดีเกลือของผมมันจะโชคดีหรือว่ายังเกลือเหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาทด <laughs> เรามาลุ้นกันเลยดีกว่าผมขออ่าให้มันเด้งกล่องมันเด้งกับประมาณสัก อ่า เอาเรื่อยๆไปก่อนแล้วกันนะครับผมไม่นับดีกว่า <sighs> มาครับคุณผู้ชมอาจจะไม่พูดเป็นคำเท่าไหร่นะเพราะว่าผมตื่นเต้นมากนะครับอยากได้เกียร์แบบมาใส่ให้ตัวทีมผมมากๆครับคือแบบขาดมันขาดแคลนมากๆบอกตรงๆโอเค หนึ่ง สองผมจะปิดไว้นะผมจะปิดมือไว้นะหนึ่งสอง สามปึ๊บปิดมือไว้นะคุณผู้ชมผมมาดูว่าผมได้อะไรนะครับเดี๋ยวของเงียบๆดูก่อนแล้วกันผม เกียร์เจ็ดดาวนะครับ มันเป็นชื่อยาวๆหรือ หวีโอเคครับ <laughs> ผมได้อุปกรณ์ป้องกันอีกเอ้ยผมได้เครื่องแต่งกายอีกแล้วคุณผู้ชมคิดเอาแล้วกันนะ ต้าน skill ใช้ skill ลดแร่นะครับผมโอ้โหพลังโจมตีกายเอ้ยผมได้ <laughs> โอเคครับก็ดีหรอกหวีสับดอกไม้ปีใหม่ <laughs> ได้เหมือนพี่เจเคเรนเจอร์เลยนะเนี่ยนะครับผมคือก็ดีแหละครับเอามาลดแร่ให้ชินโนสุเกะนะครับเอ้ยถือว่าดีอยู่นะแต่ว่าผมอยากได้ช่องอาวุธกับป้องกันไอ้ก็ดีเลยแหละครับที่ไม่ได้เครื่องแต่งกายช่องเรียวนาด <laughs> โอเคครับโอเค option ที่สี่น่าจะน่าน่าจะเป็นหลบ skill อ่ะนะครับ น่าจะไม่เอาอันอื่นแล้วนะครับผม มา <laughs> ผมขออนุญาตอัปเกรดเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็วันเสาร์เนาะตอนสี่ทุ่มวันเสาร์และตอนนี้ <laughs> ได้หวีมานะ อืม ก็แอบแอบเสียดายนิดๆนะครับ แอบเสียดายนิดๆเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ต้อง อ่า ลองลุ้น ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> คือ มันไม่มีเกียร์อาวุธกับเกียร์ป้องกันนะครับ ในไอดีนี้นะครับ คือแบบมันจนมาก <laughs> คือผมได้ผมรวย ผมรวยอุปกรณ์เจ็ดดาวเครื่องแต่งกายมากครับ จริงๆนะ คือผมไม่ได้ตัวไหนเลยอะ โอ้โจมตีกายคือ max สุดเลยเหรอ ผมจะถอดเกียร์อยู่นะ อยากจะถอดเกียร์มากเลยแต่ว่า อยากมันต้องดูโฆษณานะครับ เดี๋ยวผมขอ อ่า เดี๋ยวค่อยดูโฆษณาแล้วกัน ขอเลือกก่อนว่าผมจะใส่ให้ตัวไหนดีนะครับ ถ้าเป็นเอริสนะครับ ผมก็ อ่า ใส่มันมีรถแร่อยู่แล้วนะ อืม แล้วถ้าใส่ให้ชินโนสุเกะนะครับ ใส่ให้ชินโนสุเกะเนี่ย เออ ผมว่าใส่ให้ชินโนสุเกะน่าจะดีนะ เออ ใส่ให้ชินโนสุเกะน่าจะดีนะครับ เพราะว่า มันมี เอ่อ ถึงแม้ว่าจะหลบ skill น้อยก็เถอะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีหลบ skill ก็เถอะนะครับ <laughs> อืม ผมอยากได้รถแร่ดินะครับ ง่ายๆเลย รถแร่ใช้ skill นะครับผม แล้วก็ต้าน skill option ที่สี่เนี่ยน่าจะเป็นหลบ skill ดีกว่า โอเค งั้นผม รีเลยดีไหมเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวขอขออนุญาตก่อนนะ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนที่ผมแบบใส่เกียร์ให้ชินโนสุเกะเลยแล้วกันข้ามโฆษณาอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวก็เอามาใส่เกียร์ดีกว่านะครับ ผมก็ได้ข้ามไปแล้วนะ ก็ไปดูโฆษณามานะครับผม โอเคผมได้ตัดสินตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะเอาหวีสับดอกไม้ปีใหม่เนี่ยใส่ให้ชินโนสุเกะนะ โอเคลดแร่หกร้อยห้าสิบเอ็ดเลยนะครับ อุ้ยแต่ว่าพลังจุดกายบวกหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยมันตีประมาณสี่ล้านเลยเหรอ หรือว่าผมจะยังไม่เอาหลบ skill ดี แต่ว่า ผมอยากได้หลบ skill นะครับ ไม่อยากได้ต้านอ่าอยากได้ทั้งหลบ skill แล้วก็ต้าน skill นะครับ เสียดายมันไม่ได้ช่องกลางนะคุณผู้ชม เนี่ยเรดาร์ชั้นเยี่ยมผมก็เลยไม่รู้จะเอาใส่ให้ตัวอะไร ซึ่งผมก็คิดออกแล้ว ผมจะใส่ให้ อ่าซัลลี่โปชกันละกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมค่อยอ่าข้ามขีดจำกัดน้ำเต้าชาแมนเดวอฟเสร็จแล้วค่อยใส่ให้ซัลลี่ อ่าปืนชกันดีกว่านะครับ อืมหรืออาจจะอ่าข้ามขีดจำกัดให้ max ของวีสับดอกไม้ปีใหม่ก่อนก็ได้มั้งนะครับ คือผมยังไม่ได้ปั้นซัลลี่ปืนฉกรรจ์ max ไง เพราะว่าร่าง ultra อ่าผมยังไม่มีกบ ultra ครบ ยี่สิบ ตัวนะครับ โอเค ใส่เลยเลยครับผม <laughs> ตีสามล้านแม่เจ้า มีหลบ skill ห้าสิบนะครับ ใช้ skill เกินร้อยนะครับ <laughs> status ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะสำหรับผมนะครับ คือผมหาผมพยายามรีหาหลบ skill แต่มันไม่มีไงนะครับ คือแบบมีอยู่แต่ว่ามันรียากมากครับ คือผมไม่เคยไม่เคยได้ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมอ่าพยายามหารีค่าใช้จ่ายในการผลิตแร่อยู่แต่มันไม่เคยได้ครับ มันก็เลยแบบเซ็งๆหน่อยนะครับ โอเคครับ ชินสุเกะผมก็จะใช้แร่น้อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรีเลยแล้วกัน อยากได้ option หลบ skill นะครับผม โห ความเร็วในการเคลื่อนที่ ใช้ skill ไม่เอาแล้วนะครับผม โจมตีกาย โอ้โห เดี๋ยวนะ ใช้ skill โห คุณผู้ชมดูดิ ดูดิ <laughs> คือผมเป็นคนที่เกลือกับการรีคัมภีร์มากๆครับผม อันนี้ไงมาแล้ว โอเค <laughs> พูดไม่ทันขาดคำของมาครับผม จี เอ็ม ที่ให้นะครับ ที่เมตตาผม <laughs> โอเค หลบ skill ก็ถึงแม้ว่าจะน้อยแต่ก็โอเคหรอกนะครับ ก็จะบวกประมาณ สามสิบหก ใช่ไหม ถ้าผมได้กางเกงชั้นเยี่ยมโลนาดเนี่ย มันก็จะบวกประมาณ หนึ่งร้อย อ่ะ เกิน หนึ่งร้อย นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ แร่ใช้ตอนนี้ประมาณ หกร้อยห้าสิบเอ็ด ครับผม คุณผู้ชม คิดเอาละกัน สุดยอดครับผม โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ใส่เกียร์ประมาณนี้นะครับ ร่าง ultra นะครับผม <laughs> กบ ultra ผมมีอยู่สามตัวนะคุณผู้ชมคิดเอาละกันนะ โห โคตรเซ็งเลยนะครับ อ่า Ranger Pass เนี่ย ผม ผมถึงเลเวลยี่สิบนะ ยังไม่ได้รับกบ ultra และก็กบ hyper เลโอนาร์ดนะครับผม คัมภีร์ก็ยังไม่ได้อัพนะครับผม ยังไม่ได้รับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เอ้ย ยังไม่ได้ ยังไม่ถึงนะครับ <laughs> เออ นะครับ อาจจะเบลอๆหน่อย เพราะว่ามันดึกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา พี พี ปิดท้ายแล้วกันเนาะ <laughs> ตกมาทองหนึ่งแหละนะครับ มาทดสอบเกียร์ด้วยนะครับ ruby มีอยู่ทั้งหมด แปดสิบ ruby นะตอนนี้นะครับ โอ้โห วันเสาร์ก็ relic แล้วเนาะ relic แล้วนะครับ อืม โอ้โห เอ็ดเวิร์ด ไม่น่าไหวหรือเปล่าเนี่ย อ่า damage อ่า เดี๋ยวผมจะลองสู้ดูแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะลองสู้ดูแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่ามันสู้ได้ก็คือสู้ได้นะครับ โอเคครับผม ลุย ลุยกันเลยดีกว่านะครับ ปิดท้าย ปิดท้ายนะครับผม ปิดท้ายคลิปนี้ เฮ้ย ชินสุเกะผมใช้แรกแค่สามร้อยสี่สิบห้าคุณผู้ชม <laughs> ใช้แค่สามร้อยสี่สิบห้านะ เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ ทีมผมมันเน้นปล่อยตัวแร่น้อยนะครับคุณผู้ชม <laughs> เอาว่ะ เกียร์เริ่มมีแล้ว คือผมขาดแคลนเกียร์ช่องอาวุธกับเกียร์เครื่องอุปกรณ์ป้องกันมากๆครับ คือเครื่องแต่งกายอ่ะผมพอมีไงแบบมีหก มีห้าชิ้นแล้วอ่ะ คิด คิดเอาแล้วกันนะ เฮ้ย รู้สึกว่า พี พี เริ่ม เริ่มโอเคแล้ว คือชินสุเกะผมใช้แร่น้อยนะครับ ใช้แร่น้อยแล้วก็มันยังไงเนี่ยล่ะ มันก็เป็นตัวที่ยืนไกล เพราะว่าผมเอาคาถาเวทรัศมีจันทราใส่มันนะครับ ระยะ skill ของพวกศัตรูมันก็เลยไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ เนี่ย มันติดอย่างเดียวคือเอลิสผมมันยังใช้แร่เยอะอยู่นะ นะครับผม เสียดายมากตรงนี้นะครับ โอเค ถ้าเกิดว่ามันได้เอ่อ อันนี้นะ ถ้าเกิดว่ามันได้พวกเอ่ออะไรอะ พวกเกียร์ดีๆ เครื่องแต่งกาย เครื่องอ่าป้องกันอะมันจะดีกว่านี้นะครับผมแต่ก็ไม่ได้ เสียดายมาก โอเค ขึ้นเพชรนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับซาโยนาระบ๊ายบายครับผม